แบบนี้เรื่อยๆ
ใส่บาตรกันยามเช้า
นะครับแต่ว่าก็คงต้องบอกแหละเพราะว่าพอถึงหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย
โอ้ย
ฝุ่นพี
น่ะ
เอ็ม สองจุดห้าก็จะ
น่ะตะเวนพ่วมขึ้น
ค่อยๆทยอยกันมานะครับ
ใช่ แล้วก็เหมาะสำหรับการไปเที่ยวมากเลยหลายๆ
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
อืม
ท่านไปเที่ยวไหนนะคะ อากาศดีๆแบบนี้บอกค่ะได้นาฬิกาที่มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลาขณะที่
มาเด้อพี่น้องเอาบุญน้ำกันศาสนาอิสลาม มันจิตใจไม่
นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลค่ะ โดยกรมการศาสนาได้จัดประสานงานกับกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาในการอำนวยความสะดวกการประกอบพิธีร่วมกับสำนักจุฬาราชมนตรีค่ะ
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้เมื่อวานนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีการกล่าวคำไว้อาลัยต่อการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาทิตย์พิทักษ์คุ้มพงษ์จุฬาราชมนตรีได้สร้างคุณูปการด้านศาสนาอิสลามไว้เป็นในการราชการครับท่านส่งเสริม
อิริของเรานะคะป้าแป๋วก็นี่ค่ะ ใช้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ที่ซื้อมาจากแมคโคร ตามที่ป้าแป๋วเคยรีวิวซื้อเครื่องปรุงนะคะ มาจากแมคโครค่ะ เราก็จะมาหุงกันนะคะ หุงข้าวญี่ปุ่นนะคะป้าแป๋วก็เคยสอนไว้หลายครั้งแล้วเนาะไอ้นี่ป้าแป๋วหุงสามสามแก้วนี้นะคะ ปริมาณน้ำก็สามแก้วนี้เหมือนกันค่ะ ข้าวกับน้ำปริมาณเท่ากันนะคะ เราก็จะไปหุง อันนี้ป้าแป๋วจะทำอาซาสึเกะนะคะ เป็นผักดองง่ายๆ แบบคนญี่ปุ่นเขากินกับข้าวปั้นนะคะ ตอนเช้า เราทำแล้วเราก็สามารถกินได้เลย ตอนนี้ป้าแป๋วก็มีกระหล่ำกระแตงค่ะ อันนี้ใช้แตงไทยนะคะ วัตถุดิบที่มีในไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายคมบุนะคะ เอามาแช่น้ำให้นุ่มค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ เกลือใส่เราก็คั้นค่ะ ปิดค่ะ ข้าวเรา ไอ้นี่อาซาสเกะนะคะ ผักดองเราก็เสร็จแล้วอร่อยค่ะไอ้นี่เป็นหัวไชเท้านะคะทำแบบเร่งด่วนนะคะ นะคะแตะเกลือนิดนึง ทานเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นไส้ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้คือไส้โอกากะ โอกากะก็คืออ่า อะไรนะปลาแห้งปลาโอแห้งนะคะนี่แล้วก็ปั้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่เป็นซังกักกึซังกักกึก็คือสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เราก็ปั้นไปค่ะ
เออกินหอยตากแดดเนี่ย
นี่ค่ะ น่ารักไหม อันนี้เป็นไส้โอกากะนะคะ ไส้โอกากะ ไส้ปลาโอแห้ง เป็นซังกะสึใช่ไหมคะ นี่สวย นี่รักไหมอ่ะ ผิดทางนี้นิดหน่อย นี่ ป้าแป๋วทำคลิปมาหลายคลิปแล้วนะคะข้าวปั้นโอนิงิริ เนี่ย ซังกัสึ เนี่ย คือซุปมิโซะเรานะคะ original มาก ใส่หอมด้วย เสร็จแล้วค่ะ เซตนี้นะคะ ก็ไม่ได้แพงค่ะ <laughs> รับรองว่าอร่อยไม่แตกต่างจากอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวมาหาหน้ายาก ป้าแป๋วก็ผมจะกระเซิงหน่อยนะคะ เพราะตื่นแต่เช้าค่ะ ทำเป็นอาหารเช้าวันนี้ให้หลานๆกินนะคะ อืมอืม อันนี้ไส้ปลาแซลมอนอันนี้โอกากะ อืม กินอร่อยสุดเลย ต้องกินกับซุป
เอากล้องเอาปามด้วย
กินไหม เดี๋ยวนี้อร่อย ป้าแป๋วจะปั้นนะคะเอาไปฝากญาติญาติข้างบ้านนะคะญาติญาติป้าแป๋วเองนี่แหละมาก็ไม่
อากาศได้เหงา
ปิดก็ได้พี่แจน
คีบผักดองกินด้วยแม่ ผักดองอร่อย คีบผักดองแก้มด้วย
ไหนผักรอง
นั่นไง
นี่บ่
นี่อันนี้ก็อร่อยหัวผักกาดเนี่ย หัวผักกาด อันจะไปให้ญาตินะคะ ข้างบ้านนี่แหละชิมดู ใช่ไหมคะ โอเค แบบจุกๆเลย
อื ม น้ำซุปแบบ ฉ่ำมากอร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะ
โอเค ยังไงโตก็ชนะ หนึ่ง
โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มาทำข้าวปั้นโอนิงิรินะคะ อาหารญี่ปุ่นที่ไทย อี พี สามแล้วนะคะ ผมก็จะกระเซิงกระเซิงหน่อยค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ